สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการกดเหรียญฟรีของ Drop Wallet นะครับ อย่างแรกให้เราไปที่ Mini App กดค้นหา เขียนคำว่า Drop Drop Wallet นะครับ ก็ขึ้นมา พอขึ้นมาให้เรากดรับ พอกดรับเสร็จเราก็กดเปิด เมื่อเราครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันก็สามารถกดเคลมได้นะครับ อันนี้ผมกดเคลมไปแล้ว นอกจากกดเคลมไปแล้ว เราสามารถหา AirDrop หรือกดเหรียญฟรีที่อื่นได้โดยการกดที่ AirDrop ด้านล่าง พอกดที่ AirDrop ด้านล่าง เราจะเห็นว่าจะมีโปรแกรมที่กดเหรียญฟรีเพียบเลยครับ อย่างเช่น อาร์ โอ บี ตัวนี้นะครับ เราก็กดไปที่แอป แล้วก็กดรับ พอกดรับแล้วก็กดเปิดต่อได้เลยครับ อันนี้ผมรับไปแล้ว ผมก็ขอปิดเลยแล้วกันนะครับ แล้วกลับมา เมื่อมาหน้านี้แล้ว เราสามารถกด swap เหรียญเพื่อให้เป็นเหรียญหลักเราได้ ผมก็กด swap เหรียญ แล้วเปลี่ยนจากเหรียญที่ผมต้องการ เผอิญตอนนี้เหรียญเหรียญไม่มีผมต้องการนะครับ มันสามารถ swap ไปเป็นเหรียญ Worldcoin ได้ อันนี้ก็เป็น Drop Wallet อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่สามารถกด Earn เหรียญฟรีได้ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดติดตามคลิปผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ